ขอให้มั่นใจนะครับว่า เราสามารถ รื้อคดี น้องแตงโมได้อย่างแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมรับประกัน ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมก็บอกได้เลยว่าวันศุกร์นี้ก็มีประชุม เรื่องของน้องแตงโม กับบ้านพระอาทิตย์กับทีมงานทั้งหมดเพื่อวางแผนในการที่จะให้ปากคำในวันที่ 13 ถึง 15 แล้วก็จะมีการ เชิญผู้สมัครทุกคนนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยในการจำลอง การตกเรือของน้องแตงโม นะในวันที่ 16 มกราคม 2568 โลกทั้งโลกจะได้เห็นความจริงในวันที่ 16 มกราคม 2568 ก็ อยากให้ทุกคนนะครับ ดูเป็นสักขีพยาน แล้วก็แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเนาะ เราเป็นประชาชนเราแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตได้นะครับ ขอให้มั่นใจนะครับว่า เราสามารถ รื้อคดี น้องแตงโมได้อย่างแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมรับประกัน ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็บอกได้เลยว่า คุณไพรัตน์อัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ จะรื้อหรือไม่รื้อ ผมก็อยากจะดูใจของ ลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ มีตำแหน่งเป็นอัยการสูงสุดนะ ว่า คุณ จะรื้อหรือไม่รื้อ แต่อยากจะบอกว่า ทุกอย่างคือ มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม เกียรติยศและศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการน้ำดี ก็ลองไปคิดพิจารณาเองผมไม่สามารถไปบังคับใครได้นะครับ ผมจะบอกทุกคนว่า วันนี้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่น ในการทำหน้าที่ของพวกเรา เราไม่ต้องการ เงิน ไม่ต้องการเงินบริจาคใดทั้งสิ้น แล้วเราไม่สนใจด้วยเพราะเราก็มีนายทุนของเราที่สนับสนุนเงิน ในการทำคดีน้องแตงโมอย่างเพียงพอ นะแล้วก็ ขอเพียง กำลังใจของทุกคน ให้กำลังใจพวกเราในการทำงานในการทำคดีน้องแตงโม อย่างล่าสุดคือ ผมอยากให้คดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ครับ ที่เอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ แล้วก็ ถึงแม้วันหนึ่งผมอาจจะต้องตายเหมือนสจ.โต้ง ผมก็ไม่เสียดายชีวิต เพราะผมถือว่าได้ทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน แล้วก็ได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ผมก็หวังว่า เมื่อฟ้าลิขิตมันก็ห้ามอะไรไม่ได้ แต่อยากจะบอกทุกคนว่า หัวใจของคนคนนี้ รักความยุติธรรม รักชาติบ้านเมือง รักแผ่นดินเกิด ไม่น้อยกว่าทุกๆคน อยากเห็นพวกเราเนี่ยที่เป็นสมาชิกชมรมนิกรรมมา10 กว่าปีเนี่ย เป็นนักต่อสู้แบบเดียวกับผม ประตู มีหลายบานหน้าต่างมีหลายบานเข้าประตูหน้าไม่ได้เข้าประตูหลัง ทุกปัญหามีทางแก้ นะครับ ตั้งสติดีๆสามารถแก้ได้ทุกปัญหา นะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ผมเอง ชีวิตก็ มาถึงวันนี้57ปีแล้วนะครับ ก็พอใจในสิ่งที่ทำมา10 กว่าปี ได้พิสูจน์ความจริงให้กับ คนไทยทั้งประเทศรู้ ฝากเรื่องของเพื่อนผมหน่อยทนายตั้มตอนนี้ก็เปิดสำนักงานกฎหมายอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะโดยมีสินแสเป็นที่ปรึกษานะครับนะอันนี้ผมฝากให้ทุกคนรู้ว่า สิทธาเบี้ยบังเกิดเพื่อนผมเนี่ยเขาตั้งสำนักงานกฎหมายสิทธา Law Firm ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเรียบร้อยโดยมีสินแสเป็นที่ปรึกษานะ รับ เนื่องจากว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย ที่ทนายตั้มอยู่เนี่ยเป็นแดนแรกรับคดียังไม่สู่ศาลคดียังอยู่ในชั้นสอบสวนหรือในชั้นอัยการทนายตั้มเลยตั้งสำนักงานกฎหมายสิทธา Law Firm ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับนะอันนี้ ไม่ต้องหาลูกค้าเลยลูกค้ามาหาถึงที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ พี่น้องประชาชนครับนะอันเนี้ยทนายตั้มเพื่อนผมก็เลยมีรายได้จากการรับว่าความในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมสนับสนุนอาจารย์ปานเทพเนาะ คงมีความคืบหน้าจากอาจารย์ปานเทพเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ เราจะมีการประชุมหารือ นี่คือการทำงานของเราที่เราไม่เกรงกลัวอิทธิพลแม้กระทั่ง ข้ามฝั่งไปยังประเทศเขมร ไปยังปอยเปตก่อนที่คุณทักษิณชินวัตรจะพูดชมรมนิติกรรมทำแล้วทำก่อนด้วยทำก่อนรัฐบาลจะพูดโดยที่รัฐบาลไม่เคยสนใจใยดีเพราะว่า พื้นที่ของชายแดนจังหวัดสระแก้ว เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ส่วยต่างๆจำนวนมาก วันนี้ ได้เจ้าของพื้นที่ตัวจริงกลับไปดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนง ผมก็เชื่อว่าน่าจะดีขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ไลฟ์สดแล้วจะมีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไร ผมก็ได้ทำรายงาน เสนอผ่าน เสของกองทัพบก ซึ่งเป็น ผู้ใหญ่ ในกองทัพบก ที่สามารถ น่าจะส่งเอกสารต่อไปได้ให้กับผบ.ทบ.ได้รับทราบเกี่ยวเรื่องของ จุดฐานพราน บ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว น่าจะทำได้ดีกว่าเดิม ผมไม่เห็น ว่ามันจะทำไม่ได้ ถ้าจะจับกุมจริงๆเพราะการจับกุมมาที่ผ่านมามีการสอบสวนแล้วพบว่า ทุกอย่างเป็นการรับจ้างเปิดบัญชี นะครับของพวกคนไทยที่รับจ้างไปเปิดบัญชีม้า รับจ้างเปิดนิติบุคคล แล้วก็มีการส่งมอบ ซิมเปิด โทรศัพท์ ส่งมอบซิมส่งมอบ ตัวสมุดบัญชีธนาคารพร้อมบัตร ATM แล้วก็การโอนทางอิเล็กทรอนิกส์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ พี่น้องประชาชนครับ การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ ที่ผ่านบอร์ดเล็กระดับรองผู้บัญชาการ แล้วก็ผู้การ เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ผมอยากจะบอกว่า มีตำแหน่งสำคัญตำแหน่งหนึ่ง คือตำแหน่งผู้การตำรวจน้ำ ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไม ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยอมได้อย่างไร ที่ คนในของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่มีความเชี่ยวชาญด้าน ตำรวจน้ำ ถึงยอมให้รองผบ.ตร.ซึ่งเป็นเพื่อนรักกับผบ.ตร.เอาเพื่อนรุ่นเดียวกัน มาจากจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งอยู่ภูธรจังหวัด โดยไม่เคยมีผลงาน ในการปราบปรามในการเปิดแสดงวิสัยทัศน์ในการปราบปราม หรือมีคดีสำคัญ ในจังหวัดกาญจนบุรีแม้แต่คดีเดียว แต่อาศัยความที่มีความสนิทสนมเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีความสนิทสนมกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รุ่น 41 นำเพื่อนร่วมรุ่นมาเป็นผู้การตำรวจน้ำสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยนำมาจากกาญจนบุรีมาอยู่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยข้ามฝั่ง มา รับผิดชอบ เป็นผู้การตำรวจน้ำ ขอขึ้นด้วยครับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ กองบัญชาการตำรวจน้ำเนี่ยหรือกองบังคับการตำรวจน้ำเนี่ย มีความสำคัญระดับประเทศเนื่องจากว่าต้องรักษาน่านน้ำไทยต้องดูแล ประมงต้องดูแล น้ำมันเถื่อน การลักลอบขนน้ำมันเถื่อนต้องดูแลกิจการความมั่นคงของประเทศ นะครับนำเอาเพื่อนร่วมรุ่นของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร รุ่น 41 เพื่อนร่วมรุ่นของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับโควต้า ฐานะเป็นประธานกตลฐานะเป็นกตลโทษครับไม่ได้ประธานเป็นฐานะเป็นกตล นำมาเป็นผู้การตำรวจน้ำ ผมถามพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า เรื่องเกี่ยวกับตำรวจน้ำผู้การตำรวจน้ำเนี่ย แม้กระทั่งโจ้น้ำมันเถื่อนยังมีการลักเรือได้จนกระทั่งมีการเด้ง ผู้การไม้น้องชายของ เม่นดำ เข้ากุ จากผู้การตำรวจน้ำสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้ากุ แล้ววันนี้ รองผบ.ตร.ซึ่งมีน้องชายอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ชื่อแจ้ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ โดนย้ายกันเกือบทุกคนตำแหน่งผู้การ ยกเว้นน้องของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ชื่อแจ้ ย้ายจากกองหนึ่งไปอยู่กองสาม แล้วเอาศิริวัฒน์ดีพอไปอยู่กองหนึ่ง พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศครับ กองบังคับการตำรวจน้ำมีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ ปล่อยได้อย่างไรเอาคนที่ คุณสมบัติไม่เหมาะสมมานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้